รีวิว PlayStation Plus รูปแบบใหม่ ซื้อมาแล้วเป็นยังไง คุ้มไหมนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ RUTCH STATION ค่ะ เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ PlayStation Plus รูปแบบใหม่ค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็มีโอกาสได้ใช้เป็นโซนแรก ๆ เลยนะคะที่จะได้ลองใช้นะคะ PlayStation Plus รูปแบบใหม่เนาะที่รัฐเคยทำคลิปให้ได้ชมกันในคราวที่แล้วนะคะ ที่บอกว่า PlayStation Plus รูปแบบใหม่เนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะคะนั่นคือ Essential นะคะ Extra แล้วก็ Deluxe นั่นเองนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะได้ซื้อแล้วนะคะได้ซื้อบริการนี้แล้วนะคะแล้วจะเป็นยังไงนะคะจะคุ้มค่าไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่า PlayStation Plus รูปแบบใหม่เป็นยังไงนะคะก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราซื้อเป็นแบบ Deluxe นะคะ1ปี 2,300 บาทเนาะแล้วก็เหตุผลที่ซื้อนะคะเพราะว่าก็ต้องการเล่นเกมคลาสสิกเนาะแล้วก็เล่นเกม Remaster นะคะของ PlayStation 3 นะคะรวมไปถึงทดลองเล่นเกมอีกด้วยนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อแพ็กเกจนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่า Deluxe เนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอซื้อมาแล้วเป็นยังไงคุ้มค่าไหมเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันที่แคตตาล็อกเกมกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับ Deluxe พอซื้อมาแล้วนะคะแคตตาล็อกเกมเท่าที่เรานับได้นะคะ210 เกมนะคะอันนี้คือไม่รวมเกมที่เป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะคะซึ่งก็แตกต่างจากข้อมูลที่ได้มาตั้งแต่ตอนแรกเนาะที่คลิปแรกๆแล้วพูดไปว่าเขาให้ข้อมูลมาว่าเขาจะมีเกมมาให้เล่นทั้งหมด 400 เกมในแคตตาล็อกเกมนะคะแต่ว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วนะคะก็มีอยู่แค่ 210 เกมเท่านั้นที่เรานับได้นะคะไม่รู้นะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมไหมในเดือนถัดๆไปนะคะแล้วก็ทีนี้นี่ค่ะมาดูในเรื่องของแคตตาล็อกเกมนะคะที่รัฐมองว่ามีเกมเด่นๆอยู่ประมาณ 7 เกมด้วยกันนะคะที่รัฐมองว่ามันน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือ Marvel Spider-Man Miles Morales นะคะแล้วก็มี Death Stranding Director Cut นะคะ Ghost of Tsushima Director Cut นะคะ Assassin's Creed Valhalla นะคะ Marvel Guardian of the Galaxy Demon Soul แล้วก็ Returnal นะคะก็คือที่มองว่าคุ้มนะคะแล้วก็น่าสนใจเพราะว่าทั้ง 7 เกมนี้นะคะเป็นเกมของเวอร์ชัน PlayStation 5 นั่นเองนะคะนั่นก็หมายความว่าเราจะได้เล่นเกมนี้นะคะในรูปแบบ 4K 60 frame rate นะคะแล้วก็รวมไปถึงการใช้จอยนะคะที่มี Haptic Feedback Adaptive Trigger ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าทั้ง 7 เกมนี้นะคะเราก็จะได้เล่นเกมนะคะโดยมีอรรถรสนะคะแล้วก็ได้อารมณ์แบบ next gen อย่าง Ghost of Tsushima นะคะเราได้ลองเล่นดูแล้วนะคะเกมนี้เนี่ยค่อนข้างประทับใจเพราะว่าเรามองว่าตอนที่เล่นนะคะรู้สึกได้ถึงความเป็น 4K ความเป็น 60 frame rate ความเป็น adaptive นะคะเวลาที่ใช้ดาบในการต่อสู้นะคะมันก็จะมีความรู้สึกแบบเหมือนเราได้ฟันดาบจริงๆนะคะเกมนี้ก็ค่อนข้างคุ้มทีเดียวแล้วก็พอมาลองคิดเป็นความคุ้มค่าเรื่องของราคานะคะสำหรับเอาแค่ 7 เกมนี้ก่อนนะเพราะว่าเราชอบ 7 เกมนี้และคิดว่า 7 เกมเนี้ยก็คุ้มค่าแล้วนะคะในแคตตาล็อกเกมที่เขาให้มาก็คือ 7 เกมนี้ถ้าเป็นเกมของ PlayStation 5 สำหรับใครที่ใช้ PlayStation 5 แล้วก็ซื้อเกมของ PlayStation 5 อยู่แล้วจะรู้ว่าเกม Exclusive ของ PlayStation 5 เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะคะก็ 1 แผ่นก็ราคาก็ประมาณ 1,290 บาทประมาณนี้นะคะ แต่ว่า 7 เกมนี้ถ้ามาเฉลี่ยกันเนาะแต่ละเกมราคาไม่เท่ากันแล้วให้เลยเฉลี่ยแผ่นละ 1,800 บาท ก็ 7 เกมก็เป็นเงินประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ ก็อ่ะโอเค ถ้าเราได้มาในราคา 2,300 บาทต่อปี แล้วก็คิดว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะ ส่วนเกมอื่นๆนะคะนอกเหนือจาก 7 เกมนะคะ ที่เราได้พูดมานี้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้ PlayStation Plus นะคะมาแบบ 1 ปี 2 ปีนะคะ ก็อาจจะมองว่าค่อนข้างซ้ำเพราะว่าแคตตาล็อกเกมนะคะที่ได้มาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะซ้ำกับเกมเก่าๆที่ PlayStation Plus เนี่ยเอาออกมาให้ได้ดาวน์โหลดกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Control Ultimate Edition นะคะ Bloodstained นะคะหรือว่า Days Gone นั่นเองนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกมที่ PlayStation Plus เนี่ยเอามาให้เราได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ แล้วก็พอมาเป็น PlayStation Plus รูปแบบใหม่ค่อนข้างเจอเกมซ้ำๆในแคตตาล็อกเกมพอสมควรนะคะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นสมาชิกมาก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะมองว่าดูซ้ำไปหน่อยนะคะ แต่ว่าสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการ PlayStation นะคะ หรือว่าเป็นมือใหม่ในการเล่นเกมคอนโซลนะคะ มาสมัคร PlayStation Plus ก็อาจจะว้าวนิดนึง เพราะว่าได้เกมเยอะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาต่อกันที่เกมยุคคลาสสิกนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นตั้งแต่ PlayStation 1 PlayStation 2 นะคะแล้วก็ PlayStation Portable นะคะ ก็สำหรับสมาชิก Deluxe นะคะ ก็จะมีให้เล่นทั้งหมด 17 เกมด้วยกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าดิฉันไม่รู้จักสักเกมนะคะแล้วก็คือไม่ทันสักเกม แต่ว่าก็ได้ลองเล่นแล้วนะคะอยู่2เกมนะคะ นั่นก็คือ Disney Pixar Toy Story นะคะ เป็น Buzz Lightyear นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็จะเป็น Syphon Filter นะคะ ก็ลองเล่นไปด้วยกันทั้งหมด 2 เกมนะคะ ก็เห็นถึงความคมชัดมากขึ้นนะคะ และคิดว่าภาพในเกมคลาสสิกนะคะ ก็มีความคมชัดมากขึ้นกว่า Original แน่นอนนะคะ แล้วก็มีการปรับขนาดของภาพได้นะคะ อย่างสมมุติปรับจาก 4:3 เป็น 16:9 นะคะ หรือว่าเราสามารถยืดภาพนะคะ ให้เต็มจอได้เหมือนกัน รวมไปถึงนะคะเกมคลาสสิกเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นโหมดย้อนเวลานะคะ เป็นโหมดที่แบบย้อนกลับไปเล่นฉากก่อนหน้าได้ด้วยนะคะ อันนี้คือรัดลองเล่นด้วยตัวเองแล้วก็เป็น Buzz Lightyear นะคะ สิ่งที่เจอนะคะในเกมคลาสสิกก็คือเกมคลาสสิกค่อนข้างควบคุมยากนิดนึงในความรู้สึกของเรานะแบบเหมือนกับว่าเราไม่สามารถมองแบบกด R3 แล้วมองแบบ look around หรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะเล่นแล้วเวียนหัวพอสมควรนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ พอได้เล่นแล้วก็เหมือนกับอ่ะโอเค ได้กลิ่นไอของความเป็นเกมคลาสสิกนะคะ ให้คนรุ่นใหม่เนาะให้คนที่แบบเพิ่งได้มาเล่นเกมนะคะ ได้เห็นว่าเออสมัยก่อนมันมีเกมอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแหละนะคะ แต่ว่ามองว่าเกมที่ให้มาก็ยังน้อยอยู่แค่ 17 เกมเท่านั้นเองนะคะอ่ะแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกต่อไปนะคะว่าในเดือนถัดๆไปเนี่ยนะคะ จะมีเกมคลาสสิกอะไรลงมาให้เราได้ดาวน์โหลดกันบ้างนะคะ ก็อาจจะมีเกมที่หลาย ๆ คนรู้จักนะคะ หรือบางทีอาจจะมีเกมที่เรารู้จักลงมาก็ได้นะคะอ่ะนะคะมาต่อกันที่เกม Remaster นะคะของเกมยุค PlayStation 3 นะคะ ที่ให้เล่นบน PlayStation 4 นะคะสำหรับสมาชิก Deluxe นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 33 เกม อันนี้เรานั่งนับเลยนะเพื่อนๆว่าได้อะไรบ้างเนาะก็จะมี 33 เกมด้วยกันนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น BioShock นะคะ Batman นะคะ God of War 3 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ Crysis Remaster นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมดังของยุค Play 3 เลยนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นนะคะรันเองก็ยังไม่เคยเล่นหลายเกมนะคะเดี๋ยวว่าก็อาจจะได้ไปหาลองเล่นดูบ้างว่าแบบเกมของยุค Play 3นั้นเป็นยังไงเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะเพื่อนๆเป็นในเรื่องของ เกม Trial นะคะ ก็คือเป็นการทดลองเล่นเกมใหม่ๆนะคะ ที่ทาง PlayStation เนี่ยเขาก็บอกว่านะคะ สมาชิก Deluxe นะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษในการเล่นเกม Trial ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยนะคะในการตัดสินใจว่าจะซื้อเกมนั้นไหมนะคะ ส่วนแพ็กเกจนี้นะคะแล้วก็มองว่าเขาค่อนข้างที่จะให้มาน้อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเพราะว่ามีแค่ 13 เกมเท่านั้นเองที่ให้เราได้ทดลองเล่นนะคะ แล้วก็แต่ละเกมนะคะก็จะมีเวลานะคะจำกัดเวลาให้เล่นที่แตกต่างกันออกไปอย่าง Horizon Forbidden West นะคะ Cyberpunk ก็จะให้เล่น 5 ชั่วโมงเนาะแล้วก็อย่าง Uncharted นะคะหรือว่า Biomutant อย่างนี้นะคะก็ให้เล่นแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วมองว่าเหมือนปีนี้นะคะ ก็มีเกมใหม่ๆเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ คิดว่า PlayStation เนี่ยควรจะมีเกม Trial ให้เราได้เล่นมากกว่านี้นะคะอย่าง Elden Ring หรือไม่ก็แบบเป็น Gran Turismo นะคะที่เป็นเกมใหม่ๆที่เพิ่งออกมาเนาะเกมเมอร์นะคะหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีใน Deluxe เนาะได้มาลองเล่นอ่ะ Elden Ring เอย Gran Turismo เอยหรือว่าอะไรเอยที่ออกมาใหม่ๆนะคะก็อาจจะเป็นตัวช่วยนะคะให้เราได้ตัดสินใจในการซื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะแบบเหมือนกับน่าจะตรงประเด็นมากขึ้น แต่อันนี้คือ 13 เกมนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยพอสมควรนะคะแต่ที่เด่นๆก็จะมี Horizon Forbidden West นะคะ Cyberpunk นะคะที่เรามองเห็นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สรุปโดยรวมนะคะ ถ้าถามแล้วในเรื่องของความคุ้มค่านะคะว่าคุ้มค่าไหมส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวล้วนๆเลยแล้วมองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ปีละ 2,300 บาทคุ้มค่ามากๆนะคะ มีเกมให้เล่นมากมายนะคะ มีเกมให้เราได้เลือกเล่นมากมาย แต่เพียงแค่ว่ามีจุดที่เราไม่ชอบอยู่บ้างก็อาจจะเป็นในเรื่องของจำนวนเกม หรือว่าเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะที่ PlayStation Plus Deluxe เนี่ยนำมาให้กับสมาชิกนะคะ ได้ใช้บริการเนาะแต่ว่าก็แอบคาดหวังว่าในอนาคตนะคะ เดือนถัดๆไปเขาก็อาจจะมีเติมให้เราได้เล่นเกมใหม่ๆนะคะ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็แอบหวังเอาไว้ว่าก็จะดีขึ้นในทุกๆเดือนนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวนะคะ PlayStation Plus รูปแบบใหม่เนี่ยค่ะของ PlayStation นะคะ ที่เราได้ไปจัดการซื้อมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือรีวิวจากความรู้สึกจริงนะคะ จากการใช้จริงเลยว่าชอบไม่ชอบยังไง ส่วนตัวก็ไม่ได้ว้าวมากนะคะ แต่ถ้าถามเรื่องความคุ้มค่าแล้วมองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว PlayStation Plus รูปแบบใหม่ คุ้มหรือไม่คุ้มยังไงเพื่อนๆ คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยค่ะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย